โอเค พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีกล่องเบสบอลมาเปิดอีกแล้ว ยังเป็นยี่ห้อ Topps Baseball อยู่นะครับ ซีรีส์หนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือผมเข้าใจแล้วว่าคนเขาค้นหาอะไรกันนะครับ <coughs> จากที่ผมเข้าไป Google อินเทอร์เน็ต มันจะมี rookie นะครับ คนนั้น เป็น คนที่ดังมากชื่อ Wander Wander นะครับ ค้นหา card ของคนนี้ถ้าเจอ ถ้าเจอ คนนี้นะโอ้โห สะสมไว้เลยเดี๋ยวเราไปเปิดเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อืมโอเค ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ค้นหานะครับ การ์ดสะท้อนแสงก็ยังเป็นที่ต้องการเหมือนเดิม แล้วก็ การ์ดที่มีลายเซ็นของนักกีฬานะครับ แต่ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้เล่นคนนี้เขาชื่อ Wander เปิดมาเปิดมา โอเค คนแรกโผล่มาแล้ว โซเล็ก คนนี้ไม่ใช่ คนนี้จาก ลอสแอนเจลิส ดอเจอร์ ก็ยังไม่ใช่การ์ดที่เราต้องการนะครับ โอเค คนนี้ก็ไม่ใช่ ผู้เล่นที่เราต้องการ pitcher มิลวอกกี้อันนี้ก็ไม่ใช่คนที่เราต้องการ Future Star Twin โอเค คนนี้ก็ อาจจะเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญในอนาคตได้ ต้องขอโทษมากๆ มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ อันนี้ ออสตินนะครับ วาลเดส ยังไม่ใช่ อันนี้คือ แองเจิลนะครับ pitcher ไม่ใช่ คนนี้คือเทเลอร์ pitcher โอ้โห pitcher เยอะมาก คนที่ขว้างลูกเขาเรียก pitcher นะครับ โอเค แล้วคนนี้ pitcher อีกคน จากทีม National นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่เราต้องการค้นหานะครับ โอเค เคลลี่ pitcher โอเค คนนี้ จากแองเจิลนะครับ ก็ยังไม่ใช่คนที่เราค้นหา ไม่รู้ว่าแพ็คนี้จะมีหรือเปล่า pitcher อีกคน โอ้โห เจอแต่ pitcher เปิดมาแพ็คนี้นะครับ ไม่ใช่ คนต่อไปไม่ใช่เหมือนกัน เม็ดนิวยอร์กเม็ด นูดบาร์ นูดบาร์ก็ไม่ใช่โว้ card อะไรเนี่ย โอเค นิวยอร์กยังกี้คนนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอ้โห ไม่เจอ card สำคัญสำคัญเลย เคปเลอร์ ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่ โอเค อันนี้คือค่าย Welcome to the show Josh Josh Brett นะครับเออคนนี้อาจจะ มีสิ่งที่น่าสนใจ โอเค มาเจอการ์ดสะท้อนแสงนะครับ อันนี้ Star of เอ็ม แอล บี เอ็ม แอล บี ย่อมาจาก Major League Baseball นะครับ M คือ Major L คือ League B คือ Baseball Major League Baseball คนต่อไป Star of เอ็ม แอล บี คนนี้ก็ไม่ใช่ Blue Jay ไม่เจอการ์ดที่เราต้องการค้นหาเลย โอเค คนนี้ คือ Layer ไม่ใช่นะครับ โอเค คนต่อไป นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับ ยังไม่เจอเลย คนนี้คือคนรับลูกนะครับ คนรับลูกจะต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันเวลา pitcher คนขว้างลูกขว้างบอลมา จะขว้างแรงมาก ถ้าโดนใบหน้าเนี่ยก็อันตรายนะครับ ต้องใส่หน้ากากกันเหมือนฮอกกี้นะครับ คนนี้ก็ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คนที่เราต้องการค้นหา base card ทั้งนั้นเลย โอ้โห ไม่มี card ที่ สำคัญสำคัญเลย เจอแต่ base card base card ก็คือการ์ดที่ ไม่มีความสำคัญอะไรมาก เป็นเหมือนกับเอามา เก็บสะสมตาม เหมือนกับ หมายเลขนะครับ หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ให้ครบจำนวนผู้เล่นของแต่ละปีของปีนั้นๆนะครับ ก็คือ อันนี้ก็ไม่ใช่ คนนี้จำได้ว่าได้มาแล้วครั้งหนึ่ง เอาทูเว เนี่ยซ้ำละได้ซ้ำละ ไม่ใช่นะครับ นี่ก็ไม่ใช่นะครับ pitcher Blue Jay เจอ Blue Jay เยอะมากเลยไม่มี ไม่มีการ์ดที่เราต้องการ อยากจะได้นะครับ นี่ก็ไม่ใช่โอ๊กแลนด์ใกล้ๆกับซานฟรานซิสโก ไม่ใช่ โอเค นี่ก็ไม่ใช่ โอเค นี่ก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ โอ้ ไม่ได้เจอครับ สรุปแล้ว เรียบร้อย ไม่มีการ์ดอะไรเลย มีแต่ base card แล้วก็การ์ดสะท้อนแสงอีกสองใบ flop เลยนะครับ งวดนี้ไม่มีอะไรเลย มูลค่าไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยนะครับ หมดไปอีกหนึ่งแพ็คนะครับ แพ็คนี้ก็ประมาณ แปดเหรียญนะครับ ถ้าสิบเหรียญก็คือสามร้อย สามสิบ แปดเหรียญก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อันนี้คือถ้วยรางวัลอะไรเนี่ย การ์ดเบอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เรียบร้อยนะครับ ไม่มี ไม่มีการ์ด ที่เราต้องการค้นหานะครับ มี Star of Major League Baseball สะท้อนแสงแล้วก็ George Brett Welcome to the Show นะครับ หมายเลข ดับเบิลยู ที ที เอส สามสิบเอ็ด ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีว่าไปแล้วเรา มาค้นดูซิไอ้ Welcome to the Show จะมีมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวผม กด มือถือดูซิ T O P P S สองพัน ยี่สิบสอง Welcome to the show ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อ George G E O ชื่อ George อ่า G O R G E ครับ มีคนเข้ามาดูแล้วครับ เขาสนใจอยากจะรู้ว่านี่คืออะไร เล่นอะไรกันเนี่ย B R E T T เนาะกด go ไปสิ จะเจอ น่าเจอแล้ว ปั้มคนเดียวกันเลยกับ นี่อ่ะที่ คนเดียวกันเลย ตอนนี้กำลังค้นหา อ่า จัดไป ราคาหนึ่งห้าศูนย์ Welcome to the show ครับ ไม่ได้มีราคานะครับ บาทห้าสิบ ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยครับ แพ็คนี้กล่องนี้ฟลอปนะครับ ไม่ได้มีมูลค่าอะไร อ๋อ บางคนก็จะขายตั้งห้าเหรียญก็มี ส่วนมากอยู่ที่สี่เหรียญสามเหรียญอ่าโอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห คนนี้ขายไปได้ยังไงตั้งสี่เหรียญ ขายไปได้ไงตั้งสี่เหรียญ สี่เหรียญนี่มันก็ร้อยห้าสิบเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ เข้ามารับชมกัน คอนเทนต์นี้ก็จะจัดหาอะไรอะไรแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็หมดไปอีกโอเคสิบนาทีพอดีกำลังดีเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ